อ่ะเริ่มเลยนะครับ
ได้ครับ
อยากให้พูดถึงกิจกรรมวันนี้ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง
ก็วันนี้กิจกรรมมีเยอะมากเลยค่ะตั้งแต่เช้า 10 โมงเช้าเลยจนถึงตอนนี้นะคะ ก็ยังจะมีไปถึงตอน 3 ทุ่มก็เราจะมีทั้ง
ไม่ใช่
เยอะค่ะ มีโปรโมชั่นเยอะมาก spinning wheel มีต่อยมวยต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้มีเปิดตัว TVC นะคะ ครั้งแรกที่นี่เลยค่ะ แล้วก็มี behind the scene ด้วย ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการเผยแพร่ในออนไลน์ต่อจากนี้เนาะ
ครับ
ใช่
อะไรสาเหตุที่เลือกคุณวินมา
โอ้โห สาเหตุที่เลือกคุณวินไม่ยากเลย คือเขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก
ใช่
อย่างที่พิมพูดซ้ำๆกับทุกที่เลยว่าคุณวินเนี่ยคือทำงานหนักมาก แต่ว่ายังดูดีเสมอเลย พิมก็เลยรู้สึกว่าคุณวินเนี่ยก็เลือกสินค้าเนี้ยเหมือนกัน พอเราได้คุยกันเขาก็เลือกสินค้า HERSHEY'S Let's Move เนี่ยเป็นเครื่องดื่มประจำวันเช่นกัน ก็เลยรู้สึกว่าตอบโจทย์ กันและกันได้ดีมากๆค่ะ ก็เป็นคุณวินนี่แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว
วินนะครับรู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาเป็นส่วนร่วม
โอ้ดีใจมากๆเลยครับจริงๆก็ต้องบอกเลยว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ได้โอกาสผมได้มาบอกสินค้าดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้รับทราบนะครับผมก็ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ลงตัวแล้วก็ตอบโจทย์ซึ่งกันและกันมากๆนะครับทั้งในเรื่องของที่เราเป็นคนดูแลสุขภาพของเราเองแล้วนะครับแล้วก็ตัวของเครื่องดื่มที่ตอบโจทย์ในการดูแลสุขภาพของเรา
อยากให้วินพูดวิธีการกินว่าเป็นยังไงบ้างเห็นเมื่อกี้บนเวทีก็มีการแบบว่าต้องทำยังไง
ครับ จริงๆวิธีการกินคือง่ายมากเลยนะครับผมแค่ฉีกซองนะครับแล้วก็เทลงแก้วหรือว่าตัวเครื่องปั่นก็ได้แล้วแต่รูปแบบที่เราอยากทานร้อนทานเย็นทานปั่นคือได้หมดเลยนะครับแล้วก็ผสมน้ำเท่านั้นเลยครับ
รสชาติเป็นไงบ้างครับอร่อยหรือว่ายังไงบ้าง
อร่อยแน่นอนเลยครับก็คือแบบอร่อยตั้งแต่กลิ่นแล้วตั้งแต่ที่เราฉีกซองแล้วก็ได้กลิ่นที่หอมชวนใจให้เราอยากกินแน่นอน
อันนี้
อ่ะสุดท้าย
เหมาะกับผู้บริโภคแบบไหน
โหผู้บริโภคอย่างคอนเซ็ปต์ของเราคือ all gen enjoy จริงๆค่ะก็คือทุกเพศทุกวัยแล้วก็ถึงตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุคือทานได้หมดเลย
จริงๆ
เพราะเราเป็นชงดื่มเนาะก็คือไม่มีอันตรายแน่นอนก็อร่อยแล้วก็ปลอดภัยมีประโยชน์ด้วยค่ะ
ทุกเพศทุกวัยจริงๆก็คืออย่างของผมก็คือแอบไปป้ายยาคุณพ่อเรียบร้อยแล้วที่บ้านคือทุกคนตอนนี้คือชงทานกันหมดเลยครับเพราะว่าจริงๆคุณพ่อสายออกกำลังกายเหมือนกันครับผมก็มีโอกาสได้ทานแล้วเหมือนกันก็ชอบมากครับ
ใช่ค่ะทุกเพศทุกวัย อุ้ย เพิ่งรู้
อยากให้ทั้งสองท่านฝากถึงผลิตภัณฑ์ว่าติดตามได้ที่ไหนแล้วถ้าใครสนใจต้องยังไงบ้าง
ได้ค่ะก็พิมพ์ฝาก HERSHEY'S Let's Move โกโก้โปรตีนตัวนี้นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับ Hershey เนี่ยเป็นเจ้าแรกเลย ซึ่งเป็นโกโก้โปรตีนสำหรับ ทั่วเจ้าแรกของโลกเลยค่ะที่เป็นผงชงดื่มเนาะก็อยากจะให้ลองชิมกันรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนหอมละมุน
อืม
แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพของทุกท่านแล้วก็อยากจะไปอยู่ในใจของทุกๆคนในครอบครัวเนาะเพราะว่าสามารถทานได้ทุกคนในครอบครัวเลยมีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอนค่ะ
โอเค ครับ ครับเช่นกันเลยครับผมก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆครับผมอย่างของผมก็คือทั้งคุณพ่อทุกคนในครอบครัวคือโดนป้ายยาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจลองดูครับรับรองว่าคุณจะติดใจแน่นอนเลยครับเพราะว่ารสชาติเขาอร่อยแล้วก็ดื่มง่ายมากๆเลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
insert นิดนึงนะครับ
แป๊บนึงครับ
insert แป๊บนึงครับพี่
เดี๋ยว
Welcome to Star Society.